เมาสิ
สาวๆหลายคนนี่อยากจะให้ถึงวันอาทิตย์ไวๆเพราะว่าครอบครัวของเจเจตรินและลูกๆ
ครับ
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรจะออกเกิดมาคุย ดังนั้นทุกอาทิตย์ทุกวันเนี่ยก็จะมีประเด็นในโซเชียลโดยเฉพาะอย่างเช่นเมื่อช่วงวันที่ผ่านมานะครับมีคนอยากรู้จริง
อืม
ๆ ว่าตกลงเนี่ยในบรรดาเอาอย่างนี้ก่อน
สามนาย
สามนาย
คนไหนมีแฟนแล้วหรือยัง
คนไหนไม่มีก็ได้เก็บไว้ให้ลูกหนู
ต้อง คืออย่างนี้คือมันมีเว็บไซต์มัน
โอ้โหทันเหรอ
ทัน
มีกระทู้หนึ่งในพันทิปเดี๋ยวขอเล่านิดนึงนะฮะให้คุณผู้ชมอ่านไปด้วย
ครับพี่
สะใภ้มโนไง
สะใภ้มโนของพ่อเจเจตริน
ถูกต้อง
ครับ
ทั้งหลายเตรียมใจไว้ให้ดีแล้วมาพบกับสาวตัวจริงของ1ใน3เจ้ากัน งานนี้แม่ยกมีตะเตือนใด เราโทษทีตะเตือน
ไต
ตะเตือนใจตะเตือนใจก็คือ
ไต
ตาเตือนไตก็คือ
สะเทือนใจ
ตะเตือนก็คือ
สะเทือนใจเป็นภาษาวัยรุ่นที่เรางงหน่อย
เล่าคร่าวๆแล้วกันเวลามันน้อยเจ้าของกระทู้เล่าประมาณว่าเนี่ยเป็นติ่งของสามลูกชายพ่อเจ แล้วก็มีย้อนดูรายการทุกรายการที่ครอบครัวนี้ไปออก แล้วมาเจอกับรายการที่นั่งสัมภาษณ์ถึงความรักของสามหนุ่ม ทีเนี้ยเจบอกว่าลูกชายเริ่มมีสาวๆแล้ว
แล้ว
ถึงขนาดที่พ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยเดินมาบอกพ่อเจว่ากังวลเพราะลูกชายของพ่อเจเนี่ยโทรหาลูกสาวเขาบ่อยมาก
อืม
เลยไปเผือกจนพบ
อ่า
เหมือนไอ้แจ็คเลย
กับหญิงสาวที่คาดว่าจะเป็นหวานใจของพ่อเจ และภาพที่เห็นอยู่นี่ครับ
นี่ใครนี่ใคร
หนึ่งในสองคนนี้เขาเป็นคนที่1ใน3เจ้าของเราเนี่ยเคยโทรหาบ่อยๆ
เห
เอาแล้ว
คือจากการวิเคราะห์ของชาวเน็ตเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเจ้านายกับแบมแบม
รอ เจ้านายกับแบมแบมก็แบมแบมคือ
แบมแบม
เจ้านายคือนี่
คนไหน
คือคนไหน
นี่เจ้านายนี่เจ้านายคนโต
แบมแบมคือคนซ้ายหรือขวา
และอีกคนหนึ่งคือแบมแบมนะแถมรูปล่าสุดเนี่ยแบมแบมโพสต์ไปเจ้านายก็ไปกดไลค์รูปด้วย
แบมแบม
นี่
นะครับนี่เจ้านายไปกดไลค์รูปนี้ด้วย
แต่สาวสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะชื่อเบลกับแบมแบมเนี่ยใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมคิดว่ามโนแหละ
ไม่เพราะเขาบอกว่าอะไรนะ คนสองสาวเนี่ยเป็นลูกของพี่บอยเอ็กซ์ตร้าแบนใช่ไหมคุณ
ครับ ใช่แล้วครับผมต้องบอกว่า
เขาบอกว่าสนิทกัน
สนิทกัน พี่บอยเอ็กซ์ตร้าแบนเนี่ยนะครับเป็นคนในดนตรีเบื้องหลังของพี่เจนะครับผมแล้วก็สนิทกับพี่เจไม่แปลกหรอกที่ลูกๆเนี่ยเขาจะสนิทกัน
คนทำ
ก็คงเหมือนเจอกันมาตอนตั้งแต่เด็กๆ
แต่เด็ก
โตมาเห็นหน้ากันตามงานของพ่อตัวเองอะไรแบบเนี้ยก็คงไม่ได้มีอะไรกันมาก
นี่ไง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 เนี่ย แต่เมื่อวานนี้กระแสครอบครัวเจเขาโพสต์กันแล้วไม่ใช่เหรอ
ล่าสุดโอ้ย เขาโพสต์การเมื่อวันนี้เจ้าขุนก็ได้อัปเดตนะคะใน IG
ครับ
เป็นภาพนี่เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นจอให้ดูเป็นภาพครอบครัว อันนี้ไม่ใช่อันนี้พี่เจโพสต์
อันนี้เจโพส
อันนี้เอาอันที่เจ้าขุนโพสต์ก่อน
เจบอกว่าอะไรข่าวอื่นข่าวก็ทูสร้างข่าวกันเองอ่ะนี่
อันนี
อันนี้เจ้าขุน
้เจ้าขุน โพสต์บอกว่าเป็นภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่าอัปเดต status เจ้านายโสดพ่อเจสมรสเจ้าสมุทรโสดสุดแม่ปิ่นสมรสแล้วก็เจ้าขุนโสดมาก
อันนี้คือภาพที่ทีมที่คิดเบญจรงคกุลถ่ายให้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน
ที่คิดไทย
ครับ
มานะครับ
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อกี้ที่พี่เจโพสต์ก็อัปเดตเป็นรูปคู่กับพี่นัทมีเรียนะคะกับเจ้านายพร้อมแคปชั่นว่าข่ อื่นข่าวกระทู้สร้างเองทั้งนั้นต้องอีนี่อีบัว แล้วก็แอดพี่นัทมีเรีย คู่แข่งยาย่าหญิงว่าพี่หญิงนี่เขาก็เป็นแบบคู่จิ้นเหมือนกัน ตัวจริงเสียงจริง #เจเจตริน #ทีมเจเจตริน #ฮาตรงคอมเมนต์ #อย่าหลงข่าวลวง #มีรูปไว้ตัดต่ออีกแล้วสินะฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้หัวเราะเอง
ต้องบอกว่าสองหนุ่มเจ้านายนะครับเจ้าขุนเนี่ยแค่แวะมาเมืองไทยหลังจากที่ไปเรียนอังกฤษแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย
ครับ
ไม่คิดว่ากระแสจะฮอตขนาดนี้
ฮอตมาก
คุณผู้ชมวันอาทิตย์เนี่ยในเกิดมาคุยเนี่ยเจ้านายจะเผยสเปค ให้คุณฟังแบบชัดเจน
คิดว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยต้องคอยแฉ แน่นอนคุณอยากรู้อะไร
ตอนสัมภาษณ์ต้องมี3ตัวว่าอะไรรู้ไหม พอคนโตเงียบหน่อยคนเล็กจะตบทันทีว่าเรื่องจริงคืออะไร
ดี
4:40 ช่อง9ของเรา MCOT HD นะครับ 4:40 ถึง 5 ทุ่มครึ่งให้ดูกันแบบจุใจ 1 ชั่วโมงเต็มๆกับ3พี่น้องที่ดังที่สุดมีใครดังกว่านี้อีกไหมที่
ไม่มีแต่รู้แต่ว่าลูกหนูน่าจะโตทันเขา สดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะรอดูเดี๋ยวแม่รอดู
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WOODY World ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 081-743-1993 ครับ
นี่รู้หรือยัง
ยัง
ตอนนี้เนี่ยนะมีคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียล
จริงเหรอ
จริงๆกดเลยดิกดเลย
อ๋อ subscribe ใช่ไหม
คลิปใน WoodyTalk Channel
ใช่แล้ว
กดเลย